ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมรถ mazda2 นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย 0%นาน 72 เดือนนะครับ ใครจองและรับรถเดือนนี้ครับ ฟรีชุดแต่ง Extreme รอบคัน ใครสนใจได้รถ mazda2 นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0%นะครับ นาน 72 เดือนนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบผมจะแนะนำว่ามีสีไหนบ้างรุ่นไหนบ้างนะครับ ที่เหลืออยู่นะเราไปชมรายละเอียดตัวรถรุ่นนี้กันเลยครับ ครับวันนี้ผมมาพามาชมรถ mazda2 นะครับรุ่นปี Year 22 นะครับ MY 22 นะครับแต่รถผลิต 23 นะครับคันนี้นะครับเป็นรถ mazda2 นะครับรุ่น S Letter นะครับมีทั้ง 4 และ 5 ประตูนะครับเหลือสีแค่สีเทา Machine Grey นะครับสีขาวมุกเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับรถที่เหลืออยู่ 5 คันนะครับนี่ครับสีเทานะครับ 5 ประตูนะครับรวมถึงตัวสีขาวมุกนะครับ4และ 5 ประตูนะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นาน 72 เดือนนะฟรีชุดแต่งรอบคัน Extreme ของแถมจัดเต็มนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ รถสวยมากนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ที่เพิ่งลงนะครับ รถเหลือไม่กี่คันแล้วนะครับ เหลือแค่ประมาณ 4-5 คันเท่านั้นเองนะครับ 5 ประตูจะมีครึ่งๆนะครับ ส่วนในรุ่น 4 ประตูจะมีทั้งสีขาวมุกกับสีเทา Machine Grey นะครับ โปรโมชั่นเดียวกันนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ ดอกเบี้ย 0%นาน 72 เดือนนะครับ หรือออกรถเริ่มต้น 0 บาทนะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ รุ่นนี้ส่งทั่วไทยนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ออปชั่นนะครับ ไฟหน้าดูครับ ผมให้ดูรถคร่าวๆนะครับ เป็นรถใหม่ทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าเป็น LED แบบเต็มระบบนะครับ รวมถึงตัวล้อลอยนะครับ ขอบ 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้ออปชั่นครบหมดแล้วนะครับ ได้เบาะไฟฟ้านะครับกุญแจแบบ Keyless Entry นะครับ ท้ายสวยมากนะครับ ใครที่ชอบรถที่เป็นรถ 4 ประตูนะครับ จะมีสปอยเลอร์นี่ครับ มีสปอยเลอร์หลังให้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงตัวนี้ครับ กุญแจแบบ Keyless Entry นะครับ เปิดปิดรถ โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับรวมถึงนี่ครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ รถใหม่นะครับ นี่ครับ เบาะสวยนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมด เป็นรถใหม่ทั้งหมดนะมาดีออปชั่นครบหมดแล้วนะครับ ผมให้ดูรถ รอบรอบรถคร่าวๆนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นรถที่สวยนะครับสองสีนี้นะครับ ได้รับความนิยมมากนะครับ เป็นรถใหม่นะครับ ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับ โปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ ตัวนี้นี่ครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะ memory ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ รวมถึงตัวไฟหน้าแบบออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ Paddle Shift นะครับ รวมถึงตัว Apple CarPlay ก็มีแล้วนะครับ นี่แดชบอร์ดทุกอย่างเป็นระบุนุ่ม Air Auto นะครับ Wireless Charge นะครับ ครบหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมให้ดูรอบๆรถนะครับ รถผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะ มีทั้ง 4 และ 5 ประตูนะครับ รถสวยมากนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ พร้อมกล้องนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ผมเปิดให้ดูนะครับว่า รถ ด้านท้ายนะครับ นี่ครับ ตัว 4 ประตูก็พับเบาะได้แล้วนะครับ โดยการดึงสลัก ตรงนี้ออกนะครับ ก็สามารถพับเบาะได้นะครับ 40 60 นะครับเบาะรถยังใหม่อยู่เลยนะครับ ยังหุ้มพลาสติกอยู่นะครับ รถใหม่มากรุ่นนี้ ท้ายกว้างมาก ท้ายลึก ท้ายค่อนข้างลึกนะครับ มีกล้องหลังให้แล้วนะครับ รวมถึงตัว กับกล้องหลังนะครับ รวมถึงตัวเซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ เป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นรถสวยมากนะครับ รุ่นนี้ รถ มีอยู่ไม่กี่คันแล้วนะครับ ใครหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ทั้ง 4 และ 5 ประตูนะครับ โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ 0% 72 เดือนนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ใครจองและรับรถเดือนนี้นะครับ ได้ชุดแต่งรอบคัน Extreme นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวรถรุ่นนี้นะครับ ทักมาผมได้ 24 ชั่วโมง เป็น Mazda 2 นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% 72 เดือน ฟรีชุดแต่ง Extreme นะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ